สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับอออีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไก่ทอด KFC กันเนาะจ้า มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะจ้าว่ามีหยังแหน่ ก็สิมีรสดีจ้ารสไก่1ช้อนโต๊ะ ซอสซีอิ๊วขาวนะจ้ะ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็สิใส่น้ำตาล2ช้อนโต๊ะจ้า ก็สิมีใส่น้ำมัน1ช้อนโต๊ะ ผงฟูครึ่งช้อนชา แล้วก็แป้งทอดกรอบแป้งโกกิบ้านเฮานะจ้ะ1ถ้วยตวง แล้วก็มีน้ำเย็นจัดจ้ะน้ำใส่ตู้เย็นละลายน้ำแข็งก็ได้150 ml จ้ะ ผสมให้เข้ากันเลยจ้ะ ผสมให้แป้งมันละเอียดให้เนียนเลย แล้วก็ เฮาก็เอาปีกไก่ น่องไก่หรือสะโพกไก่ที่เฮามักกินน่ะจ้ะ ประมาณโลหนึ่ง ใส่เข้าไป ผสมกันเลยจ้ะ เฮาผสมกันเสร็จแล้วนี่ เอาใส่ในตู้เย็นไปประมาณ2ชั่วโมงเด้อจ้ะอย่างน้อย2ชั่วโมงให้เครื่องปรุงมันเข้ากันกับไก่เนาะจ้ะ อันนี้พอครบ2ชั่วโมงแล้วเฮาก็สิเอามาคลุก กับแป้งเก่าจ้ะแป้งโกกินั่นแหละจ้ะแป้งโกกิแป้งแห้งอะจ้ะแป้งทอดกรอบ คลุกเลยจ้ะคลุกแป้งแห้งเลย คลุกให้มันทั่วๆจ้ะ เฮามักกินปีก เฮาก็ใส่ปีกเฮามักกินน่องเฮาก็ใส่น่องเนาะจ้ะอันนี้มีครบทั้งปีกทั้งน่องทั้งสะโพกจ้ะ คลุกแป้งเลยจ้ะ สูตรนี้เฮ็ดง่ายๆจ้ะเฮ็ดกินเองอยู่บ้าน ผู้เด็กน้อยก็มักกินผู้ใหญ่ก็กินดีจ้ะ อันนี้เฮ็ดง่าย ง่ายๆเด็กแป้งนี่จะออก กรอบนอกนุ่มในเลยจ้ะลองไปเฮ็ดกันเบิ่งรสชาติพอดีเลยจ้ะ อ๋อก็สิขอคลุกแป้งไปเรื่อยๆนะจ้ะจนหมดไก่ อันนี้เมนูลูกชายขอมาจ้ะ ลูกว่าจะกินไก่ KFC แม่เฮ็ดให้กินแน่ว่าซั่นเพิ่นมักหลาย คิดฮอดเมืองไทย คลุกแป้งเสร็จแล้วเนาะจ้ะเฮาก็สิมาทอดไฟกลางเนาะจ้ะ ทอดไฟกลาง ลงไปประมาณสัก2นาทีเนาะจ้ะแล้วเฮาก็ค่อยกลับด้านอีกด้านหนึ่งเพื่อ ให้มันเหลืองสม่ำเสมอให้มันสุกทั่วกันเนาะจ้ะค่อยกลับไปกลับมา สักพักหนึ่ง ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ ใจเย็นๆ เฮาก็ทอดไก่ได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็สีเหลืองทองดีแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้ะ ไก่ KFC สีเหลืองทองสวยงามมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นตากินบ่พี่น้อง เอาใส่ส่วนที่เหลือเลยจ้ะ เอาส่วนที่เหลือลงไปทอดให้หมดเลยจ้ะ ทั้งปีกทั้งน่อง เดี๋ยวออขอเวลาทอดอีกสักพักหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่ ทอดน่องไก่ปีกไก่ชุดสุดท้ายแล้วจ้ะ สุกหมดแล้ว มาเบิ่งกันเลยจ้ะ นี่จ้ะ มีทั้งปีกทั้งน่องทั้งสะโพก ไก่ KFC สูตรนี้กรอบนอกนุ่มในกรอบโดนอีกพร้อมด้วยจ้ะ รสชาติกลมกล่อมพอดีเลยจ้ะ เฮ็ดขายก็ได้เด้อจ้ะ สูตรนี้ทอดขายก็ได้จ้ะ